ษาตาวะเตอแปลว่าสิบสามอ่ะสามสิบสามเนอะ จาตุมหาราชินะครับองค์สีเขียวเขียว นะครับขี่จ้างเอราวัณสามเสียนมีอาวุธเป็นว่าเจ้าจะได้รับตอนนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดับนิพพานอายุแปดสิบ ท่านนบีมูฮัมมัดหรือสมัยนั้นท่านผู้เป็นจากซีซ่า โรมันนีนะครับข้ามไปอยู่ในฝั่งทะเลทรายน้ำน้ำทะเลน้ำมหาสมุทรแห้ง นะครับนะท่านผู้แสวงโชคตลอดจนถึงหมู่เฮาทั้งหลายนั้น มาเปิดปะใบบุญคุณพระรัตนแก้วเจ้าทั้งสามประการด้วยความยินดี นะครับ and help you แปลว่าเขาจะต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนที่จะรอพระเจ้ามาช่วยเราฝรั่งบ้านน่ะอันนี้มิสเตอร์โทนี่ <laughs> เปิ้นอู้ฝากไว้ในอินสตาแกรมของเปิ้นนะครับ help yourself for God นะ for you นะ before God for you แปลว่า เขาจะต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับ ถามว่าทำไมกรุงของไอ้กรุงโรมมาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับโลกที่ภาคใต้นะครับโลกห่ามันมันมาทางอากาศนะครับ มีนะครับนะครับ วันนี้นะครับได้เมตตาท่านพระอาจารย์ไม้ได้เป็นประธาน สั่งขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาเอานี้เถิดอิทธิฤทธิพระสังฆนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาเอานี้เถิดอิทธิฤทธิเทวนิมิตังขอเดชะเดชังนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้เถิดเลขขนิมิตเลขขนิมิตเลขขนิมิตข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายควรมิควรแล้วแต่จะทรงโปรดขอเมตตาทวยเทพยดาเจ้าผู้แฝงฤทธิ์มะกตุมีเกตเตบูชาอนุญาโตสิอนุญาโตสิอนุญาโตสิอนุญาโตอนุญาโตอนุญาโตกริยะสิทธิภวันตุโวสาธุสาธุสาธุ โย โลกุณตัมโมตังปรานามามิพุทธังตังปรานามามิธัมมัง ตัง ปรานามา มิสังฆังอะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา โอ้คนเต็มวัดการเปิดมหาเลขนิมิตมงคลนะครับ เออบังเกิดเป็นนิมิตเพื่อแก่บรรดาสาธุชนทุกท่าน อาจจะได้ถ่ายทอดทางดิจิตอลผ่านทาง Facebook Instagram ต่างๆนะครับ เลขะเลขขังเลขะนิมิตังวิโสทยะจึงได้บังเกิดขึ้นให้แก่ข้าเจ้าได้หันนะครับอันนี้เลขหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นเลขหนึ่งทั้งหมดจะมีนี่มีนี่แล้วก็มีนี่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเลขหนึ่ง นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเลขอย่างนี้มหาเตอร์นะอืมมันเป็นหกสัตว์อันนี้นะ นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เลขสองเนาะ อันนี้ชัดนะครับเลขสองนะครับตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นเลขสองนะครับหรือจะเป็นเลขห้าก็ได้ในกรณีเราเขียนวัดนะครับ เลขหนึ่งได้มาแล้วนะครับตรงนี้เป็นเลขสองและเลขห้านะครับอ่าตรงกลางนี้มันจะเป็นสัตว์ประหลาด นะครับมันเป็นสัตว์ประหลาดนะครับมันบะมีบะมีตัวเลขอยู่ท่านี้นะ อ่าจะสังเกตว่าท่านี้เป็นหัวเปิ้ล ท่านี้เป็นตีนอันนี้ตีนหลังเนาะอันนี้เป็นหางเปิ้ล เพราะฉะนั้นวันนี้เปิ้ลฮือเลขหนึ่ง นะครับอยู่หลักร้อยอะไรหลักร้อยวะตรงนี้เป็นเลขสองและเลขห้าส่วนตรงกลางเนี่ยต้องไปตีเอากับคนเดียวมันเป็นแมงอย่างเนี้ย มังกรบอกอ่า อ่าอันนี้ต้องตีเอาคนเดียวนะตรงกลางนั่นจะอาจจะเป็นเลขเจ็ดก็ได้นะ อ่า ไม่รู้ นะครับครับขีดมานี่นะครับ แล้วก็จับลงมานี่นี่เป็นเลขเจ็ดนะเนี่ย เนาะ